ลำปาง ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณี ล่องสะเปาจาวละกอนประจำปี 2558 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลาล่องสะเปาจาวละกอนประจำปี 2558 ในครั้งนี้ สะเปาหมายถึง ซึ่งในวันนี้เราได้ชมขบวนแห่ สะเปารถใหญ่จากหน่วยงานชุมชน สถาบันการศึกษา ธนาคาร ร้านค้า อำเภอต่างๆทั้ง 13 อำเภอ ในจังหวัดลำปาง บริษัทปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทปูนซีเมนต์
ให้สมกับจังหวัดลำปางเราได้รับการคัดเลือกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลาเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้จักจังหวัดลำปางและเข้ามาเที่ยวมากเป็นอันดับหนึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมล่องสะเปาจาวละกอนที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวและให้พี่น้องทั่วประเทศได้รู้จักลำปางมากขึ้น
เรียนท่านคณะกรรมการนะคะขบวนสะเปา ขบวนแรกนี้จะเป็นขบวนของเทศบาลนครลำปางนะคะ เรือนะคะก็ เด็กๆของเราก็จะได้ล่องสะเปาจาวละกอนเปิดประตูสู่อาเซียนค่ะมาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับแต่ละประเทศด้วยที่ส่ง แต่ละชุดมาร่วมกิจกรรมกับท่านด้วยกันนะคะจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้สาวงามบ้านเราไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นๆเลยนะคะ เอาไม่เป็นไร นะคะเอาละค่ะมาแล้วแรกนะคะค่อยๆเคลื่อนผ่านแล้วนะคะท่านใดที่ชอบอกชอบใจก็ปรบมือได้นะคะ โชคดีจังเลยนะคะวันนี้ได้เห็นสาวงามทุก ทั้งคู่กันเลยทีเดียวและติดตามด้วยชมรมอสมเทศบาลเมืองพิชัยค่ะเป็นขบวนแรกเชิญท่านคณะกรรมการได้พิจารณาให้คะแนนเลยนะคะ
เห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็เป็นขบวนรถนะครับสะเปารถของทาง ชมรมอสมเทศบาลเมืองพิชัยนะครับ ซึ่ง ได้มา
เมื่อมาพร้อมกันทั้งสองฝั่งแม่น้ำวัง และถึงกับตั้งจื่อธิดาทั้งสองพระองค์ว่า ธิดาสะเปาแก้ว และธิดาสะเปาคำ
นี้ผมจะใช้30ขบวน แก่ได้ ผู้ขับกับที่เกียรตินะครับ พื้นที่ ไว้เลย
นครลำปาง การท่องเที่ยวจังหวัดลำปางได้ปรากฏสู่สายตาของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ภาพในด้านต่างๆ รวมทั้งน้ำพระราชหฤทัยตลอดจนพระเมตตาที่พระราชทานให้แก่เหล่าทวยราษฎร์อย่างอเนกอนันต์ ดุจดังพระมหาโพธิสัตว์เจ้า ทรงกระจัดปัดเป่าและนำพาสรรพสัตว์ข้ามผ่านสังสารวัฏชนกโพธิสัตว์ ผู้เปี่ยมด้วยวิริยะบารมีอยู่ท่ามกลางฟองคลื่นมหาสมุทรที่ขนาบทั้งสองข้างของซุ้มเรือนแก้วที่ประทับของนางมณีเมขลาธิดาผู้ดูแลท้องฟ้าและผืนมหา
ได้แก่ มหาวิทยาลัยธรรมรังสรรค์ สมกับที่คณะกรรมการได้ตัดสินฮื้อนะครับ
เจ้า
เพราะว่าเป็นงานที่ออกมาอย่างคึกอย่างยิ่งใหญ่สวยงามวิจิตรประณีตแต่ครับเข้าหลักเกณฑ์
เจ้า ใจละเจ้า รางวัลชนะเลิศนะเจ้า สะเปารถใหญ่ประจำปี 2558 เงินสด
ครับ
50,000 บาทพร้อมด้วยรางวัลเจ้า
และในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญนะครับที่ 3 และที่ 2 นะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกัน